สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ครับ
วันนี้เราพาเพื่อนๆมา ดูอาหลี ทำกระต่ายขูดมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นไม้ขนุนนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้ขนุนที่เรา ได้มา โค่นมานะคะ ไม้ขนุน เหลืองทองไหมนี่พี่
อืม
อันนี้หนักกว่าแก่นมากเลย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าอาหลีจะทำกระต่ายขูดมะพร้าวยังไงนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกอาหลีก็จะ ไม้สวยมากเลย ไม้ขนุนนะคะ ขนุน ต้นนี้กี่ปีได้พี่ เหลืองทอง
4-5 ปีแล้ว
หื
10 ปีแล้ว
ต้นนี้10 ปี ขนุน10 ปี
ไม้มงคลนะ
ไม้ขนุนไม้มงคลนะคะอาหลีว่า หนุนนำหนุนโชค ชื่อมันก็เป็นมงคลนะ ขนุนหนุนหนุน ทำไงต่ออาหลี เอาไปทำในร่มได้ไหมอาหลี
ได้
เดี๋ยวเราจะย้ายสถานที่นะคะ แดดเริ่มร้อนแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่อาหลีใช้เลื่อยยนต์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้นะคะ เว้นความสูงให้ข้างบน หัวมันสูงแอ่นขึ้นข้างบนแบบนี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆ เวลาเราตั้งกระมังเนาะ มันจะได้ ไม่ติดกระมังมากแรง ข้างล่างก็จะต่ำแบบนี้ ข้างบนก็จะสูงประมาณนี้นะ เดี๋ยวที่เหลืออาหลีจะมาแต่งข้างๆนะคะเพื่อนๆ จะมาแต่งข้างๆ ให้มันดูได้เข้ารูปกว่านี้นะ แล้วก็แต่งใต้ท้องให้มัน ได้รูปกว่านี้ แล้วเราก็จะไป ใช้ อะไรพี่ ใช้ตะไบเหรอ ใช้ลูกหมูนะคะ เจียให้เรียบเนียนนะคะเพื่อนๆ อันนี้อาหลี ไม่เคยทำนะ กระต่ายขูดมะพร้าวเพิ่งจะทำครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยการทำกระต่ายขูดมะพร้าวครั้งแรกของอาหลีนะคะ มือใหม่หัดทำนะคะเพื่อนๆ ดูซิว่าอาหลีจะมีฝีมือออกมาสวยขนาดไหนนะ เพื่อนๆกระต่ายขูดมะพร้าวของอาหลีก็เสร็จเรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยดีค่ะ เดี๋ยวจะใส่ตามันนะคะเพื่อนๆ ของอาหลีแบบกระต่ายแบบดิบๆนะคะเพื่อนๆ กระต่ายมีตาด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> มีตาหนึ่ง อีกตาหนึ่งไม่มี ลายไม้สวยมากเลยค่ะเพื่อน ไม้ขนุน เดี๋ยวมาดูข้างท้ายเนี่ย ขัดไม่เกลี้ยงมากนะคะเพื่อนๆ อาหลีบอกชอบดิบๆนะคะ นี่ค่ะ การทำกระต่ายขูดมะพร้าวครั้งแรกของอาหลีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอาหลีจะมาใส่ ที่ขูดเหล็กนี่นะคะ เราไปซื้อมาเมื่อกี้นี้50 บาทค่ะเพื่อนๆ
เรามาใส่กันเลยนะครับ
อาหลีมาใส่เลย
อันนี้ได้อยู่ อยู่ประมาณนี้
วัดระดับก่อน ว่าจะใส่เข้าไปขนาดไหนคะ
ฝักเอาไปเป็นหลัก ท้ายก็มี
ทำไมหันด้านนั้นขึ้นอ่ะ หันด้านนั้นเหรอ
นั่นด้านนี้ได้ มันนั้นได้ต้องแบบต่อบางคนงานด้านนี้ บางคนงานด้านนี้
หันด้านนั้นแหละ
ด้านนี้
อาหลีทำครั้งแรกนะครับเพื่อนๆกำลังพิจารณาอยู่
เดี๋ยวห้าที่มันปอก น่าได้นะ
สวยจังเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอ
เลยไม่เลยเลย
อาฮ่าสวยจังเลย
แขน
มือใหม่หัดทำนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาหลี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ